SME ชี้ช่องรวย
ช่วงธุรกิจดาวรุ่ง สนับสนุนโดย บริษัทแดชซินประเทศไทยจำกัด สมุนไพรคาเอรุ BSC Cosmetology บริษัททัชวูดฟอเรสตี้จำกัด เอเซน
คุณคะ
แหมคุณผู้ชมคะ ใครๆก็ฝันอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองกันทั้งนั้นแหละนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการบริการ และถ้าเป็นการบริการแบบครบวงจรแล้วเลยก็ ยิ่งจะได้รับความนิยมจากคนในยุคนี้ ที่ต้องการความสะดวกรวดเร็ว และที่นี่แหละค่ะ Joy Post One Stop Service ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจดาวรุ่งที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ เราจะไปคุยกับคุณอุบลรัตน์เจ้าของกิจการ Joy Post กันเลยค่ะ
ค่ะธุรกิจครบวงจรเราก็จะมีบริการ อินเทอร์เน็ตนะคะบริการให้สามารถรับส่งอีเมลได้นะคะแล้วก็ บริการส่งแฟกซ์ ถ่ายเอกสาร บริการเย็บเล่มนะคะแล้วก็บริการเติมหมึกให้กับเครื่องปรินเตอร์ได้ทุกยี่ห้อนะคะแล้วก็ ขายพรบของรถยนต์รถจักรยานยนต์แล้วก็ประกันภัยชั้น 1 2 3 ของรถยนต์นะคะแล้วก็บริการจุดชำระเงินนะคะรับชำระค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แล้วก็บริการถ่ายรูปติดบัตรด้วยค่ะนี่คือบริการเสริมที่เราเสริมเข้าไปในร้านเขาเรียกว่า one stop services เลยค่ะ ก็นับว่าธุรกิจไปรษณีย์แล้วก็บริการครบวงจรเป็นธุรกิจที่สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนนะคะของผู้บริโภคซึ่งมีไลฟ์สไตล์ แบบในชีวิตของคนในกรุงเทพมหานครแล้วก็ในหัวเมืองใหญ่นะคะแล้วก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับ ผู้ที่ต้องการจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะ
และในวันนี้คุณอุบลรัตน์ยังเปิดโอกาสให้กับผู้ที่อยากจะเป็นเจ้าของกิจการธุรกิจบริการแบบครบวงจร ด้วยการลงทุนที่ไม่มากจนเกินไป แต่ได้ผลกำไรเป็นที่น่าพึงพอใจ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจที่จะเริ่มธุรกิจเปิดร้านไปรษณีย์ Joy Post นะคะเราจัดชุดสำหรับ เริ่มต้นธุรกิจโดยที่เราจะจัดเตรียมทุกอย่าง พร้อมสำหรับการเปิดร้านและให้บริการลูกค้าได้เลยนะคะซึ่งประกอบด้วยเครื่องบันทึกเงินสดที่มีอัตราไปรษณีย์เรียบร้อยแล้วมีเคาน์เตอร์มีการตกแต่งภายในร้านให้มีเครื่องแฟกซ์นะคะแล้วก็มี การตกแต่งหน้าร้านมีป้ายหน้าร้านให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งสามารถ ดำเนินธุรกิจได้เลย พร้อมทั้งเราก็จัดเตรียมในการขออนุญาตให้ด้วย นอกจากนี้สำหรับผู้ที่ไม่เคยทำธุรกิจมาก่อน ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเรา ได้เตรียมบุคลากรที่สามารถอบรมจนท่านมีความรู้ความเข้าใจ จนสามารถให้บริการกับลูกค้าได้เลยค่ะ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ใช้เงินลงทุนต่ำ ความเสี่ยงก็ต่ำ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ต่ำด้วยนะคะ เพราะว่าใช้ บุคลากรที่ทำงานเนี่ยเพียงคนหรือ2คนเท่านั้น นอกจากนี้ก็จะมีค่าเช่านะคะ แล้วก็รายได้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับทำเลนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในทำเลที่ดีมีคนมาใช้บริการมากเนี่ยก็จะคืนทุนเร็วค่ะ
และนอกจากธุรกิจบริการงานไปรษณีย์และบริการครบวงจรแล้ว ทางคุณอุบลรัตน์ก็ยังมีอีกหนึ่งธุรกิจที่กำลังอยู่ในกระแสนิยมอีกด้วยค่ะ
นอกจากนี้เราก็มีอีกหนึ่งธุรกิจชื่อว่า Joy Coffee กาแฟสดนะคะสำหรับท่านที่มีพื้นที่อยู่แล้ว หรือว่าต้องการเริ่มธุรกิจเล็กๆของตัวเองนะคะ ใช้เงินลงทุนเพียงเล็กน้อย ซึ่งเราก็จะเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างที่สามารถเปิดร้านกาแฟเล็กๆได้เลยนะคะ แล้วก็มีคีออสให้ มีเครื่องบดกาแฟให้ เครื่องชงกาแฟ แล้วก็มีเครื่องทำฟองนมให้ แล้วก็เตรียมกาแฟให้สำหรับ 500 แก้วแรกนะคะซึ่งท่านสามารถเปิดร้านได้เลย ใช้พื้นที่ไม่มาก เงินลงทุนไม่มาก และก็ความเสี่ยงต่ำค่ะ สำหรับท่านที่มีธุรกิจอยู่แล้ว หรือมีพื้นที่หน้าร้านว่างๆอยู่ ต้องการจะหารายได้เสริมนะคะ Joy Coffee ก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ
สำหรับผู้ที่สนใจอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง และก้าวเข้ามาสู่ความสำเร็จ จอยโพสและ Joy Coffee ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจดาวรุ่งที่น่าสนใจใช่ไหมล่ะคะ
คิดว่าการที่เราจะทำงานให้ประสบความสำเร็จนะคะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าลูกค้าของเราคือใคร แล้วก็เขาต้องการอะไร และเราก็ปรับปรุงงานบริการของเรานะคะ ให้สามารถตอบสนองลูกค้าได้อย่างแท้จริง และเราก็จะประสบความสำเร็จค่ะ